คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับในช่องป๋าปอน พี จี นะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับผมวัยรุ่นนะอ่ะโอเคนะครับจัดไปนะครับก็ไม่ขอพูดเยอะนะครับ ก็สำหรับการที่รับชมคลิปนี้อยู่นะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมมา วันนี้นะครับก็บาทุนมา หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ นะ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นแหละนะครับก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์ไปเลย ก็ไปที่ bet สิบนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมวัยรุ่นนะเออเบาๆกันก่อน ก็ถ้าไม้แรกโดนเราจะมีก๊อกสองนะประมาณนี้นะเออคือสมมุติว่าก๊อกแรกมันโดนนะเราก็จะมีก๊อกสองอ่ะเออรู้จักปะก๊อกสองอ่ะเอาเรื่อง <laughs> ทุกอย่างมันคือการวางแผนนะครับผมวัยรุ่นนะเอา อ่ะมาสิบสองหมุนนะครับผมรอบนี้เอาแจ๋ว เธอเป็นคนสอนจังหวะไม่มีอะไรแน่นอนแต่ใจก็สอนในรักเธอ เอาเรื่อง เดี๋ยวผมจะไม่มาทำลาพีจีนะผมจะไปเรื่อไว้นะครับนั้นเดี๋ยวไว้นะ <laughs> อ่ะโอเคสวยๆแน่สวยๆแน่ เอาว้าวรัวๆเลยนะครับผมวัยรุ่นเกินไปวะนะ คูณจังตังบ่จ่ายนะครับผมบักปลอบไอแมวนรก <laughs> โอ้โห แมวปอบหรือเปล่านะแดกอย่างเดียวเลยเอ้ย มันมันคือแมวปอบนะครับแมวซาวหรือเปล่า <laughs> มันคือบักแมวซาวหรือเปล่านะครับโอ้โหแดกอย่างเดียวเลยนะวัยรุ่นนะ อ่ะโอเคนะครับถือว่าเป็นไปได้สวยงามนะฮะ อ่ะโอเคนะครับรู้เรื่องรู้เรื่องนะครับผม <laughs> โอ้โห ไม้แรกนะซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โห อ่ะไปสเต็ปเรานะครับต้องวัดกันไปเลยนะครับนะเออ มาม่าหรือปลากระป๋องหรือไม่หรือจะเป็นอะไรนะครับมา อ่าสวยงามครับ ก็สิบหมุนนะครับผมมา จะมีอะไรแจ่มๆบ้างหรือเปล่านะครับตัวคูณมาอย่างเยอะนะวัยรุ่นนะ โอ้โหทีเด้ยดูคูณมานะครับปานเบอะเลยนะจังหวะนี้ <laughs> แน่ บับก็ไปสี่ร้อยแปดสิบได้อยู่นะ เออถือว่ามันมันมันมาได้อยู่นะเอาเรื่องนะครับผม อ่ะกดจุดไปเลยนะครับห้า หกสี่เอาเรื่องนะครับนะ อ่ะโอเค โอ้โห แมวมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมวัยรุ่นของแท้นะครับนะ โอ้โหคูณยี่สิบแปดนะทำเป็นเล่นไป เหลืออีกสองหมุนนะครับผมมา ขอสวยๆนะครับนะ <coughs> ก็อย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับดอกนี้ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ <coughs> ไม่พูดเยอะนะ อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ สองพันสองร้อยแปดสิบ นะครับผม หวานเจี๊ยบ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสิบหมุนนะครับก็จบกันไปที่ สามพันสองร้อยหกสิบหก นะฮะ อย่างนี้ต้องขยับเบรกกันหน่อยนะครับผมทุกคนอ่ะไปเบรกหน้าสิบนะครับไม่ได้นะซื้อไม่ได้นะก็ไปเบรกสิบแล้วกันนะครับซื้อไปหนึ่งเอ้ยสามพันนะสามพัน อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับโอ้โหสี่ scatter นะ อ่ะโอเค เออสวยครับ แปดร้อยนะครับผมวัยรุ่นอ่ะเต็มข้อนะครับ อ่ะโอเค เออรู้เรื่องนะครับนะอ่ะกดหยุดไปเลยนะครับแปดร้อยยี่สิบสี่นะครับนะ อ่ะเก้าร้อยยี่สิบสี่นะครับผมรู้เรื่อง โอ้โหขอสวยๆหน่อยสักดอกนึงโอ้โหมาอะไรจะต่อวะเนี่ยเจเจมาหรือเปล่าวัยรุ่นโอ้โหนึกว่าวายนะครับ scatter มาตะมะเขือพวงอะไรวะนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยคูณสามสิบสองนะครับผม ซื้อไปสามพันนะมันไม่ขาดว่ะเออ คือมันไม่ฉีกอ่ะเอาไปเบรห้าสิบนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาจริงคือมันต้องสุดกว่านี้แล้วแหละนะครับ เออสวยพี่สวยครับ อ่ะโอเคนะครับเต็มข้อนะครับผมวัยรุ่นนะ อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็เหลืออีกสามหมุนนะผมคิดว่ามัน ไม่น่าจะมาว่ะเออเอาจริงนะ มาอีกสามหมุน โอ้โห บักปอบเงยเกินไปวะนะ อ่ะโอเคนะครับได้อยู่ได้อยู่นะครับมาสองหมุนนะขอดีๆหน่อยนะครับผมวัยรุ่น <laughs> เออไหลไปไหลไปวัยรุ่นไหลไปนะครับผมโอ้โหสิบไม่ต่อนะ อะไรกับเนี่ย โอ้โหดู หมุนสุดท้ายนะครับโอเค ก็เหมือนจะตึงๆนะครับสำหรับเกมแมวเหมียวของเรานะแมวเหมียวผู้น่ารักนะครับ <laughs> คูณจ้างนะครับนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวน่าจะโดนนะครับจะไปต่อนะน่าจะโดนแน่นอนนะครับ ก็โอเคขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อเออ